ราคาทองคำในตลาดโลกปรับตัวหลุดระดับ สองพันเก้าร้อย เหรียญสหรัฐต่อทรายออนซ์นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปฟังมุมมองค่ะ กับทางด้านของคุณหมอกิชรัตน์ หิรัญยศิรินะคะ ประธานกรรมการกลุ่มบริษัท เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุขจำกัดค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะ คุณหมอคะ สองพันเก้าร้อย เหรียญหลุดลงมาเป็นจังหวะซื้อได้ไหมคะ หรือว่ายังมีความเสี่ยงดาวไซด์ที่ทองคำจะปรับฐานลงไปด้านล่างอีกค่ะ
เออยังมีความเสี่ยงที่อาจจะปรับลงได้อีกนะครับ ก็เรียกว่าการปรับลงหลุด สองพันเก้าร้อย เนี่ย เมื่อวานนี้เนี่ยมันเป็นแรงเทขายทำกำไรตามปกติ แต่ว่าก็ราคาหลุดร่วงลงมา ก็วิธีการคิดก็ต้องดูว่าบริเวณ สองพันแปดร้อยหกสิบห้า เนี่ยรับอยู่ไหม ซึ่งเป็นแนวรับทางจิตวิทยาระยะสั้นนะครับ ซึ่งณขณะนี้ทดสอบอยู่ ถ้าหลุดตรงนี้ลงมา น่าจะมีโอกาสลงได้ลึกไปถึง สองพันแปดร้อยสามสิบ เหรียญ ดังนั้นคำแนะนำก็ลองเฝ้าดูตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าตรงนี้เนี่ยมันไม่หยุดไหล ก็ให้ไปรอรับที่ สองพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญบวกลบได้ครับ
ค่ะ แต่ว่าน่าจะเป็นการปรับฐานเพื่อไปต่อไหมคะ หรือว่าทองคำจบรอบแล้วคะ
แต่ยังไม่จบรอบเป็นการปรับฐานเพื่อไปต่อ ฉะนั้นในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับคนที่พอร์ตว่างหรือพอร์ตที่ยังไม่เต็ม ก็ทยอยเข้าซื้อได้นะครับ แล้วเป็นจังหวะที่ดี บริเวณ สองพันแปดร้อยหกสิบห้า เนี่ย ถ้าหลุดก็ไปรอที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบ ทีหนึ่ง แล้ว สองพันแปดร้อยยี่สิบ อีกทีหนึ่ง ทยอยซื้อเป็นช่วงๆครับ
ค่ะ แต่ สองพันแปดร้อย น่าจะเอาอยู่ใช่ไหมคะ
เอ่อโดยภาพหลักแล้วเนี่ย ต้องบอกว่าบริเวณ สองพันแปดร้อยยี่สิบ เนี่ย มันมีเส้นค่าเฉลี่ย ห้าสิบ วันรับอยู่ถ้าเอาไม่อยู่แล้วหลุดลงไปอีกเนี่ย
ค่ะ
ก็จะไปพบกันที่ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญ
อืม ซึ่งเป็นเส้นเท่าไหร่คะ
นะฮะตามลำดับ
เส้นถัดไป
เอ่อ อันนี้มันจะเป็นทางเทคนิคเราเรียกว่าเป็น Fibonacci
ค่ะ
Retracement ที่ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับถ้าทางเทคนิคระดับร้อยวันเนี่ย มันจะอยู่แถวบริเวณนี้เหมือนกันคือ สองเจ็ดเจ็ดศูนย์ ครับ
ค่ะ สองเจ็ดเจ็ด
ดังนั้นตรงนี้มัน
ศูนย์
มันน่าจะไม่ ไม่หลุดตรงนี้นะครับ มันน่าจะไม่หลุดตรงนี้
ค่ะ สองพันแปดร้อยยี่สิบ
แล้วก็น่าจะลงมาเทสแล้วอาจจะดีดกลับขึ้นไปได้
ค่ะ เพราะว่าแรงขายเหมือนเป็น เป็นแท่งกระหน่ำเหมือนกันนะคะ ช่วงวันสองวันนี้
ใช่ใช่ ฉะนั้นตอนนี้ก็พูดง่ายๆว่า เอ่ ตรวจแนวรับที่ สองพันแปดร้อยหกสิบห้า ถ้าเอาไม่อยู่ก็ไปรอ สองพันแปดร้อยยี่สิบ แล้วก็ไปรออีกที
อืม
สองพันแปดร้อย แล้วรออีกที สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ครับ สามเลเวล
ค่ะ ค่ะ ตามตัวเส้นค่าเฉลี่ยนะคะ ห้าสิบ วัน แล้วก็ฟิโบนัชชีที่ อ่า ห้าสิบ นะคะ
ใช่
ค่ะ ตามแนวรับนี้
ใช่เป็นไฟโบนัชชี สามสิบแปดจุดสอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเส้นค่าเฉลี่ยทีละจุด อันนี้เป็นวิธีการเข้าซื้อตามกลยุทธ์ทางเทคนิคครับ
ค่ะ แต่ว่าฟันธงว่าทองยังเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ คุณหมอคะ
ยังยังเป็นขาขึ้นอยู่ อันนี้เป็นการขายปรับฐานตามสภาพปกติ ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นโอกาสและจังหวะที่ดีสำหรับคนที่พอร์ตไม่เต็ม คราวนี้คนที่พอร์ตเต็มทำอย่างไร คนที่พอร์ตเต็มเนี่ยอาจจะใช้วิธีการ stop loss แล้วลงกลับเข้าไปซื้อข้างล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของเชิงกลยุทธ์แล้วนะครับ แต่ว่าโดยหลักการจริงๆในระยะกลางแต่ยาวมากกว่า
ค่ะ
สองสาม เดือน เราเชื่อว่าจะกลับมาที่เก่า
ค่ะ เป้าทองคำปีนี้คุณหมอให้ที่ประมาณ สามพันหนึ่ง ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ บริเวณสามพันหนึ่ง
ค่ะ
ถึง สามพันสอง น่าจะเป็นเป้าของปีนี้ได้ เพียงแต่สิ่งที่เราคุยกันเมื่อกี้มันเป็นลักษณะของการเหวี่ยงในระยะสั้นที่เราเรียกว่าเป็นการปรับฐาน
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงที่ราคาทองคำขึ้นมาแล้วก็หยุดเหวี่ยงครับ
ค่ะ มันจะมีปัจจัยอะไรสนับสนุนให้ทองฟื้นตัวคะ
พื้นตัวก็จะเป็นเรื่องของสงครามการค้าอันที่หนึ่งที่น่าจะเริ่มกดปุ่มกันวันที่สี่มีนานะครับ
ค่ะ
ก็ต้องดูว่ามีการตอบโต้กันมากน้อยแค่ไหน แล้วก็จะทำให้ค่าเงินดอลลาร์กลับมาอ่อนค่าไหมนะเพราะประเด็นตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ทั้งโลกจับตามอง ถ้าดอลลาร์อ่อนค่า ดอลลาร์อ่อนปั๊บเนี่ยทองก็จะดีดขึ้นทันทีครับ
ค่ะ สำหรับ เอ่อ ค่าเงินบาทไทยกับคำแนะนำทองคำในประเทศไทยค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าทองไทยตอนนี้ก็ลงแต่ลงไม่เยอะ เพราะว่าเงินบาทมันอ่อนทะลุ สามสิบสี่ ขึ้นมา แต่ไงก็ตามถ้าทองโลกตกแรงหรือตกได้เยอะเนี่ย ทองไทยก็จะตามลงมานะครับ เพียงแต่ว่าจะช้าหน่อยเนื่องจากมีเงินบาทคอยช่วย เนื่องจากเงินบาทจะอ่อน ดังนั้นในเชิงของทองไทยเนี่ยก็จะเข้าซื้อได้ถัดจากนี้ก็บริเวณ สี่หมื่นหกพัน ถ้วนๆและ สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อย บวกลบครับ
ค่ะ เป็นจังหวะเข้าซื้อนะคะ
ใช่ใช่
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้กราบขอบคุณนะคะ มุมมองจากแม่ทองสุกมากๆเลยนะคะ สวัสดีคะ
ยินดีครับ สวัสดี่ครับ
คุณหมอกิชรัตน์นะคะ หิรัญยศิริค่ะ จาก เอ็ม ที เอส Gold นะคะ ประเมินนะคะว่าทิศทางทองคำที่มีการปรับฐานลงมาเป็นจังหวะของการย่อค่ะ ฟันธงทองคำยังคงเป็นขาขึ้นนะคะ target ทองคำให้ไว้ที่ สามพันหนึ่งร้อย ถึง สามพันสองร้อย เหรียญสหรัฐต่อ ทรอยออนซ์ นะคะ ด้วยปัจจัยเรื่องของสงครามการค้านะคะ ที่อาจจะยังคงดันทำให้เกิดการสะสมสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัยอย่างเช่นทองคำค่ะ ส่วนแนวรับทองคำณบริเวณจุดนี้นะคะ ที่หลุด สองพันเก้าร้อย ลงมาตอนนี้อยู่ที่บริเวณ สองพันแปดร้อยหกสิบห้า เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ เป็นแนวรับสำคัญ ถ้าหลุดนะคะลงไปต่อก็จะมีแนวรับถัดไปอยู่ที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบ เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ ถัดไปอีก สองพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ น่าจะไม่หลุดค่ะ แต่ถ้าเกิดหลุดจริงๆ ลงไปเจอกันที่ด้านล่างค่ะ สองเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะคะ ซึ่งตรงกับตัวแนวรับในเชิงของ ฟิโบนัชชีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ทองคำย่อเข้าไปลองหรือย่อเข้าไปสะสมซื้อนะคะ มองทองคำยังคงเป็นขาขึ้น แต่เป็นการพักฐานในระยะสั้นนั่นเองค่ะ